อาหารพื้นถิ่นทั้งคาวหวานใน 3 จังหวัดชายแดนใต้นี่ก็เป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งนะครับที่นักท่องเที่ยวได้หาโอกาสไปลองชิมกัน แต่ว่าการจะตระเวนไปให้ครบทั้งนราธิวาสยะลาแล้วก็ปัตตานีเนี่ยอาจจะมีเวลาไม่พอนะครับจึงมีผู้ประกอบการรับจัดงานนะครับนำอาหารของดีเอกลักษณ์ทั้ง 3 จังหวัดนะครับพร้อมจัดให้ตามที่เจ้าภาพต้องการ เพื่อไปออกร้านงานเทศกาลต่างๆ ให้คนที่มาร่วมงานได้ชิมอาหารครบ 3 จังหวัดในงานเดียวครับ จัดอาหารคาวหวาน 3 จังหวัดชายแดนใต้ของจังหวัดนราธิวาสยะลาปัตตานีมารวมไว้ที่งานอีเวนต์ในพื้นที่ของตำบลโกตาบารูอำเภอรามันจังหวัดยะลาครับด้วยฝีมือการจัดหาของพุงโตออร์แกไนซ์เป็นผู้ประกอบการจัดร้านค้าออกงานในพื้นที่ภาคใต้ครับเขาทำหน้าที่รวบรวมอาหารเอกลักษณ์จากแต่ละท้องถิ่นนะครับมารวมกันในงานตามที่เจ้าภาพต้องการทั้งประเภทข้าวครับมีข้าวยำไก่กอและข้าวมันอาหรับข้าวหมกไก่ข้าวนาซิดาแคนาซิลือเมาะส่วนขนมก็ไม่น้อยหน้าครับมีขนมที่สืบทอดกันมาจากบรรพบุรุษนับร้อยปีครับอย่างขนมอาเกาะขนมเปียนาปูตูฮาลือบอแล้วก็อีกมากมายครับหรือจะเป็นอาหารขนมตามยุคสมัยก็จัดให้ได้เหมือนกันทั้งครัวซองซูชิลุยสวนเคบับไดฟูกุถังหูลู่หรือว่ามันเบิร์นชีส พุงโตออร์แกไนซ์ครับเป็นผู้ประกอบการ 3 พี่น้องครับคือนายเป็นเอกปุรณาภาสนางสาวการตีปุรณาภาสและนายรอฮีมีปุรณาภาสหรือว่าเชฟดี้พุงโตที่คนในพื้นที่รู้จักกันนะครับมีประสบการณ์เคยออกบูธงานอีเวนต์งานต่างๆมาหลายปีจึงอยากนำเสนอวัฒนธรรมอาหารของพี่น้อง 3 จังหวัดชายแดนใต้ครับให้ได้มาจับจ่ายของอร่อยกันในงานเดียวด้วยราคาย่อมเยาเพื่อเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจของ 3 จังหวัดนะครับแล้วก็สร้างอาชีพให้กับคนในพื้นที่ด้วยเพราะว่าได้นำร้านตัวเองมาออกงานขายของกัน
ที่เราจัดกิจกรรมในครั้งนี้ค่ะเพราะว่าเราเป็นแม่ค้ามาก่อนค่ะในที่วิ่งตามงานบูธอย่างนี้กันค่ะเราก็รู้สึกว่าอยากทำอะไรให้กับสามจังหวัดชายแดนให้มีกิจกรรมดีๆนะคะให้แบบชาวบ้านได้ออกมาจับจ่ายใช้สอยแล้วก็ได้กินของอร่อยๆนะคะเราก็เลยคิดกิจกรรมนี้ขึ้นมาตั้งเป็นทีม organize ของเราอะค่ะเพื่อที่จะให้รู้ว่าของกินของอร่อยอยู่สามจังหวัดชายแดนมีเยอะมาก แล้วก็ต้องบอกว่าเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจของสามจังหวัดของเราด้วยค่ะ ครับผม
ร้านอาหารจากพื้นที่ 3 จังหวัดที่นำมาออกร้านนะครับมีราคาเริ่มต้นหลักสิบเท่านั้นนะครับซึ่งในช่วงเทศกาลฮารีรายอที่กำลังจะมาถึงร้านอาหารต่างๆก็คาดหวังว่าจะได้มีพื้นที่ขายสินค้าอาหารตามเทศกาลซึ่งพุงโตออร์แกไนซ์ก็พร้อมประสานจัดหาร้านให้ตามที่เจ้าภาพหรือว่าหน่วยงานต้องการได้ครับ นอกจากเรื่องของอาหารนะครับทางพุงโตออร์แกไนซ์เองก็ยังมีการจัดหาเครื่องเล่นสวนสนุกนะครับเพื่อนำมาสร้างสีสันในงานเทศกาลต่างๆที่เจ้าภาพจัดงานได้ด้วยครับ